สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Ploy to Present สำหรับวันนี้พลอยก็มีบทความดีๆ ที่พลอยได้อ่านจากฟอรัมหนึ่งของพยาบาลในอเมริกา ซึ่งในฟอรัมนี้เขาได้เขียนบทความเมื่อวันที่ 6 มีนาคมปีนี้นี่เองนะคะ ซึ่งก็เป็นข้อมูลที่แบบว่าใหม่เอี่ยมอ่องสดๆเพิ่งออกจากเตาอบมาเลยทีเดียวนะคะ กับการจัดอันดับ1ใน 5 พยาบาลที่ทำเงินเยอะที่สุดในอเมริกา ถ้าใครสนใจอยากจะรู้ว่า 5 อาชีพพยาบาลนี้ที่ได้เงินที่เยอะที่สุดในอเมริกาตอนนี้คือพยาบาลประเภทไหนหรือสายไหนก็ติดตามชมกันได้เลยค่ะ เริ่มกันที่อันดับที่ 5 เลยค่ะ อันดับ 5 ของพยาบาลที่ทำเงินได้มากที่สุดในอเมริกานะคะ ก็คือ Certified Nurse Midwife นะคะ หรือเป็นภาษาไทยสวยหรูก็เรียกว่าพยาบาลผดุงครรภ์ค่ะ ในอเมริกาตอนนี้นะคะ พยาบาลผดุงครรภ์เนี่ยถือว่าเป็นพยาบาลที่มีความฮิตและ popular มาก ๆ เลยสำหรับครอบครัวสมัยใหม่นะคะ ของอเมริกันชน เพราะพยาบาลผดุงครรภ์นะคะ สามารถทำงานได้หลากหลาย setting ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลนะคะ หรือแม้กระทั่งไปที่บ้านคนไข้นะคะ เพื่อให้คนไข้เนี่ยคลอดลูกได้เองที่บ้านมันก็ถือว่าเป็นประสบการณ์และ experience ที่แบบว่า warming แล้วก็ home welcoming มาก ๆ ที่เขาจะ welcome new baby หรือ newborn อยู่ที่บ้านของเขา เพราะฉะนั้นพลอยก็ไม่แปลกใจเลยนะคะว่าทำไมพยาบาลผดุงครรภ์ถึงได้เงินเยอะเป็นอันดับ 5 ของพยาบาลในอเมริกานะคะ โดยพยาบาลผดุงครรภ์นี้นะคะทำงานก็ 40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะ และเงินที่พยาบาลผดุงครรภ์ได้นะคะ ก็คือเงิน 268,000 และ 72 บาทนะคะ ต่อเดือนนะคะ หรือคิดคร่าวๆต่อชั่วโมงก็คือ 1,546 บาทต่อชั่วโมงค่ะ อันดับ 4 ของพยาบาลที่ทำรายได้ได้มาก 1 ใน 5 ของอเมริกานะคะ ก็คือ Psychiatric Nurse Practitioner นะคะ หรือพยาบาลกับผู้ป่วยที่เป็นโรคทางอาการทางสมองค่ะ สำหรับ Psychiatric Nurse Practitioner นะคะ ก็เป็นหลักสูตรที่คุณต้องจบพยาบาล 4 ปีนะคะ หรือปริญญาตรีในสาขาพยาบาลนะคะ แล้วก็ได้สอบได้เป็น RN หรือ Registered Nurse นะคะทำงานในโรงพยาบาลมีประสบการณ์ จากนั้นคุณก็ต้องไปเรียนต่อ MSN นะจ๊ะ หรือ Master Degree of Nursing ซึ่งก็ถือว่าเป็นเหมือนเป็นปริญญาโทนั่นเองนะคะ แล้วก็ต้องผ่านการทดสอบก่อนที่จะสามารถออกมาทำงานได้นะคะ โดยพยาบาล Psychiatric นะคะ นอกจากที่จะดูแลคนไข้ผู้ป่วยการทางจิตนะคะ ระบบสมองแล้วนะคะ พวกเขายังดูแลคนไข้ ที่ทำการเลิกสาร substance ต่างๆนะคะ เช่นคนที่ต้องการจะเลิกยาเลิกเหล้าหรือ behavior และ บุคลิกต่างๆ ที่ทำให้เหมือนว่าคนเราแบบตองๆหน่อยอะค่ะ Psychiatric Nurse Practitioner นะคะในอเมริกานะคะ ส่วนมากนะคะ setting ที่เขาทำงานก็คืออาจจะเป็นโรงพยาบาลคลินิก หรือสถานที่ต่างๆนะคะ ที่เขาเรียกว่าเป็น facility สำหรับคนที่มีอาการป่วยทางสภาพจิตนะคะ สมองแล้วก็ผู้ที่ต้องการจะrehab เนี่ยหรือสถานที่ที่เลิกยาเลิกเหล้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็เป็นแหล่งที่พวกเขาจะทำงานนะคะ โดยส่วนมากนะคะ คุณก็สามารถ Assessment หรือทำการตรวจคนไข้วินิจฉัยโรคแล้วก็เขียนใบสั่งยาต่างๆนะคะ พยาบาล Psychiatric Nurse Practitioner นั้นสามารถ make เงินเดือนได้มากถึง 272,949 บาทต่อเดือนนะคะ หรือตกเป็นชั่วโมงแล้วก็ที่ 50.79 ดอลลาร์ หรือตีเป็นเงินไทยก็คือ 1,574 บาทต่อชั่วโมงค่ะ อันดับที่ 3 ที่ทำรายได้ที่สูงที่สุดในอเมริกานะคะ ก็คือ Clinical Nurse Specialist นะคะสำหรับ Clinical Nurse Specialist นี้ก็คือพยาบาลที่มีความรู้ความสามารถเชี่ยวชาญในโรคที่มีความยากสลับซับซ้อนนะคะ แล้วก็ specifically ในโรคที่พลอยจำได้ตอนที่ทำงานในโรงพยาบาลนะคะพลอยเจอ Clinical Nurse Specialist ที่มาหาคนไข้นะคะ แล้วพยาบาลประเภทนี้นะคะเขามา educate คนไข้ที่เป็นโรคเกี่ยวกับโรคหัวใจนั่นก็คือสามารถให้ความรู้ให้คำปรึกษาได้กับคนไข้ในโรคที่มีความซับซ้อนนะคะ แล้วก็เป็นโรคที่ยากไม่ใช่โรคทั่วๆไปนั่นเองนะคะในเคสต่างๆ โดย Clinical Nurse Specialist นี้เขาทำงานได้มากถึงชั่วโมงละ 1,580 บาท หรือเงินเดือน 273,905 บาทนั่นเอง โดยพยาบาล Clinical Nurse Specialist นี้นะคะ เขาจะส่วนมากทำงานใน setting เช่น โรงพยาบาลนะคะ เพื่อจะพัฒนาการทำงานของบุคลากรที่ทำงานในโรงพยาบาลนั้นๆ แล้วก็ให้คำปรึกษาพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไข้นั้นๆนะคะ ที่เป็นโรคที่มีความสลับซับซ้อน ยกให้นี่เลยค่ะ General Nurse Practitioner หรือเวชปฏิบัติการพยาบาลนั่นเองนะคะ General Nurse Practitioner เนี่ยก็คือพยาบาลที่เรียนหลักสูตรปริญญาตรี 4 ปี BSN สอบได้ license ในการทำงานพยาบาล จากนั้นคุณก็ไปเรียนต่อปริญญาโท ซึ่งในแต่ละมหาวิทยาลัยก็มีความแตกต่างทางหลักสูตรนะคะ อาจจะเป็นต่อภายใน 1 ปี 2 ปีหรือ 3 ปี within that timeline นั่นเอง แล้วก็ขึ้นอยู่กับ pace ที่เราสามารถให้เวลาในการเรียนกับทางออนไลน์โปรแกรมได้นะคะ โดยพยาบาลประเภทนี้ค่ะทำงานได้ทั้งทางโรงพยาบาล nursing home นะคะ หรือสถาน rehab นั่นเอง โดยอาจจะสามารถ assess คนไข้ตรวจวินิจฉัยได้ต่างๆ แล้วก็ให้ยา โดยยาเนี่ยก็จะเป็น specifically ก็มี scope ของเขา ถ้าบางทีเป็น narcotic ที่เช่นมอร์ฟีนหรืออะไรเขาอาจจะเขียนสคริปต์ไม่ได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ข้อดีของการเป็น nurse practitioner ในอเมริกาก็คือ คุณสามารถเปิดคลินิกของตัวเองได้ นั่นก็เหมือนว่าทำงานเป็นเหมือนคุณน้องหมอๆเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเธอสามารถมีคนไข้ที่มาหาในคลินิกนะคะ แล้วก็ตรวจร่างกายแล้วก็วินิจฉัยโรคต่างๆ แล้วก็แจกสคริปต์หรือเขียนยาให้นะคะ แต่ว่าการเขียนยาต่างๆเนี่ยค่ะก็อาจจะมีข้อจำกัด อาจจะว่าไม่สามารถเขียนยาให้คนไข้ได้ทุกตัวยาเหมือนที่คุณหมอสามารถทำได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ Nurse Practitioner ก็ยังอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของคุณหมอนั่นเองนะคะ ถึงแม้จะสามารถเปิดคลินิกเองได้ก็ตามนะคะ Nurse Practitioner นะคะทำรายได้ในอเมริกานะคะถึง 276,494 บาทต่อเดือนนะคะ หรือตกชั่วโมงหนึ่งก็ประมาณ 1,594 บาทต่อชั่วโมงนะคะ โดยการ แทนมาถึงอันดับหนึ่งของเราแล้วนะคะ พยาบาลที่ทำรายได้ได้สูงสุดสุดสูงในอเมริกานะคะ ก็คือให้ทายค่ะ นั่นก็คือเขาเรียกว่า Certified Registered Nurse Anesthetist นะคะ Nurse Anesthetist ลิ้นพันค่ะ Nurse Anesthetist นะคะ หรือพยาบาลดมยานั่นเองนะคะ โดย Nurse ประเภทนี้นะคะ เขาจะทำงานที่โรงพยาบาลหรือ clinic setting ที่เขาเรียกว่าเป็นพันแข้งพันขากับ surgeon นะคะ หรือว่าคุณหมอผ่าตัดนั่นเองนะคะ จำได้ที่พลอยไป observe nurse anesthetist ครั้งหนึ่งนะคะ ตอนเป็นนักเรียนพยาบาลนั้นนะคะ โดยคนไข้ผ่าตัดนะคะ ในห้องผ่าตัดเขาจะมีคุณหมอมีพยาบาลมี surgical tech นะคะ ก็คือผู้ที่เอาอุปกรณ์ทางการแพทย์ยื่นให้คุณหมอนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกล่ะ แต่ว่าผู้ที่มีความสำคัญที่ว่าเคียงบ่าเคียงไหล่กับคุณหมอในห้องผ่าตัดนะคะ ก็คือ nurse anesthetist เพราะว่าเขาเป็นคนควบคุม vital sign และทุกๆ อย่างของคนไข้ไม่ว่าจะเป็น blood pressure pulse respiratory ถ้าคนไข้แบบว่าอยู่ดีๆ ก็ดมยาแล้วหลับไปแล้วไม่ตื่นเขาต้องให้ยาที่สามารถ control นะคะ homeostasis ของร่างกายคนไข้ในการที่เพื่อที่คุณหมอเขาจะทำไม่ว่าจะเป็น invasive นะคะหรือการผ่าตัดที่มีความสลับซับซ้อนยากเย็นแล้วก็ยุ่งยากนะคะหรือว่า non invasive ต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะบทบาทของ Nurse Anesthetist ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะมีความสำคัญมากเขาเป็นผู้ควบคุมดูแลร่างกายชีพจร vital sign และทุกอย่างของคนไข้ ก็ส่วนมากเนี่ยนะคนที่จะสามารถเป็น Nurse Anesthetist ได้นะเขาต้องค่อนข้างจะเป็นพยาบาลทั่วไปก่อนนะจุดเริ่มต้นที่มีประสบการณ์ในการทำงานที่ ICU ก่อนเลยนะคะ หรือพยาบาลที่คุ้นชินกับการทำ IV push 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 เพราะอาชีพนี้นะคะ คุณจะต้อง push ยาต่างๆนะคะ ที่มีความสำคัญต่อระบบของร่างกายมากมาย ที่จะพลิกผันชีวิตจากไม่หายใจมาให้มาเป็นหายใจได้และอะไรต่างๆ ประมาณนี้นะคะ ถือว่าสำหรับพลอยนะ ถือว่าเขาก็เป็นพระเจ้าได้ไม่ต่างจากหมอเหมือนกันนะคะ คนทำงานประเภทนี้เนี่ยต้องไปเรียนเพิ่มเติมนะคะ โดยคุณจบ BSN มาไม่พอนะคะ คุณก็ต้องมี list ของการที่จะสามารถไปสมัครเข้าเรียนหลักสูตรนี้ได้และหลักสูตรนี้นะคะ น่าจะใช้ก็แล้วแต่ตามมหาลัยต่างๆด้วยนะคะ บางมหาลัยอาจจะใช้เวลา 2 ปี 3 ปี หรืออะไรก็ว่าไปนะคะ แต่ค่อนข้างเป็นหลักสูตรที่ intense มากๆ โดยที่คุณจะไม่สามารถหลายๆคนนะคะ ที่เข้าเรียนหลักสูตรนี้ไม่สามารถทำงานไปด้วยได้ต้องแบบ full time ที่แบบ give it all นะคะ เพื่อที่จะสามารถจบเป็น nurse anesthetist ได้ วงเงินที่พยาบาล nurse anesthetist ได้นะคะ ก็คือ 2,503 ต่อชั่วโมงนะคะ หรือเรียกง่ายๆ ก็คือถ้าเป็นเงินเดือนหนึ่งนะคะ ก็ประมาณ 433,870 บาท ตาโตโตได้แค่นี้นะคะ อันนี้นี่ก็เป็นแบบว่า general คร่าวๆนะจ๊ะ คือมาจากในเว็บที่เขาบอกมา แต่ว่าคนที่พลอยรู้จักที่ทำงานนี้นะคะ เขาได้สูงถึง 100 ดอลลาร์ต่อชั่วโมง หรือก็ประมาณ 3,100 บาทต่อชั่วโมงนะคะ คือมันก็มีความ varies ใน Pay แล้วแต่ว่าเราทำงานที่ไหนรัฐอะไรนะคะพลอยก็หวังว่าข้อมูลนี้นะคะจะทำให้บางคนที่สนใจอยากเรียนพยาบาลที่กำลังจะเรียน หรือบางคนที่เรียนแล้วแต่ยังไม่รู้แนวทางว่าจะอยากเป็นพยาบาลประเภทไหนนะคะ ก็จะสามารถปูทางสร้างฝันเพื่อจะได้เลือกแนวทางของการเป็นพยาบาลต่างๆ ได้ถูกแล้วก็ลงเรียนได้อย่างถูกต้องเหมาะสมกับประเภทพยาบาลนั้นๆค่ะสำหรับพลอยเองนะคะที่ทำงานพยาบาลมา 7 ปีนะคะ ก็เปลี่ยนงานมาหลายแบบด้วยความที่เป็นคนชอบซอกแซกสนใจก็อยากไปทุกซอกทุกมุมเรียนรู้ทุกอย่าง ขนาดใช้เวลาแค่ 7 ปีเนี่ยนะแบบเปลี่ยนงานมาบ้างแล้วเนี่ยก็ยังรู้สึกว่ายังเรียนรู้ไม่พอเลยเพราะทุกๆวันเนี่ยคือการเรียนรู้โดยเฉพาะงานพยาบาลอเมริกามันเยอะแยะและมากมายเหลือเกินนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะพลอยก็หวังว่าข้อมูลที่ให้มาในวันนี้นะคะ จะเป็นข้อมูลที่ดีที่ทำให้ทุกๆคนเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพพยาบาลในอเมริกามากขึ้นค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์พอจะได้มีกำลังใจทำวิดีโอดีๆ แบบนี้นะคะ มาแบ่งปันสาระความรู้ให้กับทุกคนใน Ploy to Present อย่าลืมสับตะไคร้ให้พลอยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนหวังว่าทุกคนจะมีhave a very very nice weekend นะคะ ก็ขอบคุณที่ชมนะPloy to Present สวัสดีค่ะ